ปกติเนี่ยเวลาผู้นำของประเทศต่างๆเสด็จเยือนประเทศจีนเขาจะขึ้นธงแค่ ของจีนแล้วก็ของประเทศนั้นๆที่ไปเยือนนะครับอันนี้ ขึ้นธง ประจำพระองค์ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สิบของประเทศไทย แล้ว อะไรไม่ดีใจเท่ากับพอพระองค์ท่านเสด็จนะครับ ท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงท่านบอกเลยว่าจะ ช่วยซื้อข้าว ของประเทศไทยห้าแสนตัน <coughs> ห้าแสนตันนี้พวกเราได้ลืมตาอ้าปากเลยนะ รัฐบาลพยายามทำมาตลอดไม่ว่าท่านนายก หลายๆนายกไปนะครับจีนไม่เคยรับปากครับไม่เคยรับปากว่าจะซื้อนะครับปล่อยให้เป็นวิถีทางการค้านะครับให้ซื้อขายกันไปเองนะครับ นี่แสดงท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ย ใช้คำว่า ดีกับประเทศไทยมากๆนะครับรับซื้อข้าวไทยถึงห้าแสนตันเนี่ยนะครับ โอ้ยเป็นบุญญาบารมีของพระองค์ท่านนะ เป็นบุญญาบารมีของพระองค์ท่าน ท่านอาจจะมองว่าการเสด็จเยือนประเทศจีนเนี่ยปกติพระองค์ท่านไม่ได้เสด็จเยือนประเทศไหนนะครับ ท่านนึกถึงไปสมัยรัชกาลที่ห้าครับ สมัยรัชกาลที่ห้าสมัยนั้นฝรั่งเศสเนี่ย บุกยึด เวียดนาม เขมรลาว อังกฤษบุกยึด อินเดีย พม่า กำลังจะบุกยึดประเทศไทย แบ่งเป็นสองส่วน องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระจุลจอมเกล้า พระองค์ท่านเสด็จไปเยือน รัสเซียตอนนั้นรัสเซียยังเป็นกษัตริย์อยู่นะครับพระเจ้าซายังครองราชย์อยู่ นะครับพระเจ้าซาเห็นในหลวงรัชกาลที่ห้าของเราเสด็จพระองค์ท่านก็ ถวายพระเกียรติอย่างนี้ต้อนรับขับสู้ แล้วก็ประกาศออกมาว่า คิงแห่งสยามเนี่ยเป็นเพื่อนเรา เท่านั้นแหละครับ ฝรั่งเศสกับอังกฤษหัวทิ่มเลย เราถึงมีเอกราชมาจนปัจจุบันนี้ อันนี้ก็เหมือนกันสถานการณ์ในขณะที่ สหรัฐอเมริกาไม่รู้จะเล่นชั้นเล่นเชิงอะไรยังไง นะครับ ออกมาแสดงบทบาท พูดตรงๆว่าเข้าข้างเขมรนะครับเข้าข้างเขมร นะครับผมคิดว่าพระองค์ท่านตัดสินพระทัยเสด็จเยือนประเทศจีนนี่จะทำให้สหรัฐอเมริกาต้องคิดหนักครับ ต้องคิดหนักว่าอย่าไปรังแกประเทศไทยนะ นะครับอย่าไปรังแกประเทศไทยนะครับอันนี้ เป็นยุทธศาสตร์ ที่ลึกซึ้งซึ่งชาวบ้านพวกเราก็อาจจะไม่เข้าใจนะครับแต่จะทำให้สหรัฐอเมริกาที่จะคิดจะบีบไทยรังแกไทย ต้องคิดหนักนะผมว่าต้องคิดหนักนะครับต้องคิดหนักนะครับ เพราะประเทศไทยเนี่ย ภูมิรัฐศาสตร์ของประเทศไทยเนี่ยมันอยู่จุดที่ดีมาก นะครับ ถ้าเรา ยกให้จีนมาตั้งฐานทัพที่ประเทศไทยอเมริกาจบ จบเลยนะครับจบเลยนะครับ เราพยายามวางตัวเป็นกลางเป็นมิตรกับทั้งสองประเทศทั้งสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งคบกันมา หกเจ็ดสิบ ปีแล้วนะครับจีนเราก็คบนะครับเราเป็นประเทศเอกราชนะครับเพราะนั้นเนี่ย พี่น้องประชาชนคนไทยก็โปรดรับรู้รับทราบไว้ด้วยนะครับว่า พระองค์ท่านเสียสละเสด็จเยือนประเทศจีนนะฮะ สิ่งที่ได้เห็นเห็นเลยก็คือจีนจะเป็นมิตรประเทศที่ดีกับเรานะครับใครจะมารังแกประเทศไทยเนี่ย เรามีจีนคอยช่วยเหลือเกื้อกูลนี่ เราก็จะปลอดภัยใช้คำว่าเราจะปลอดภัยนะครับจีนนี่เป็นมหาอำนาจ อันดับสองของโลกนะครับอันดับสองของโลกนะครับ ประชากรเขาก็มากนะครับเป็นพันกว่าล้านคนนะและในประเทศไทยนี่นะ พูดตรงๆในประเทศไทยนี่นะ คนไทยเชื้อสายจีนตั้งแต่อพยพเข้ามาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะฮะ ตอนนี้ผมว่ามันจะครึ่งประเทศแล้วครับ แล้วก็ได้เป็นนายกรัฐมนตรีไป หลายคนแล้วนะครับหลายคนแล้วเพราะนั้นเรากับจีนนี่มันตัด กันไม่ขาดครับ มันเหมือนญาติกันครับ แม้แต่นายกปัจจุบันนายกอนุทินเนี่ยนะฮะ ก็เชื้อสายจีนนะครับ เชื้อสายจีนนะครับเชื้อสายจีนนะครับ ไอ้นักการเมืองและข้าราชการนะครับ พอจีนจะซื้อข้าวไทยเนี่ยนะครับผมจะบอกท่านให้ ข้าวจากประเทศเพื่อนบ้านเตรียมแล้วครับ เตรียมแล้วครับไอ้พวกขบวนการใต้ดินนะฮะ เตรียมขนแล้วผมใช้คำว่าประเทศเพื่อนบ้านนะครับไม่เอ่ยว่าประเทศไหนนะครับเดี๋ยวจะกระทบกระเทือนนะครับ เรามาคอยจับทุจริตของขบวนการที่ จะเอาข้าวจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาสวมเป็นข้าวไทยไปขายให้จีนดีกว่านะฮะซึ่งคุณภาพก็ไม่ดีแต่ไอ้พวกพ่อค้าใต้ดินมันจะได้กำไรมหาศาลครับ ทั้งข้าวโพดทั้งมันสำปะหลังทั้งข้าว ให้ขายได้แต่ข้าวไทยเถอะครับห้าแสนตันเนี่ยผมว่าหลังจากที่พวกเรากินใช้ในประเทศแล้วแทบจะผลิตไม่พอเลยนะแทบจะผลิตไม่พอเลยนะครับผมคิดว่าราคาข้าวจะพุ่งขึ้นนะครับ บริหารกันให้ดีก็แล้วกันนะครับ
มีมีคนถามเรื่องเปิดด่านครับคุณอา
เปิดด่านไหนที่ไหน
มีคนถามครับ <laughs> ถามเรื่องเปิดด่าน
เปิดด่านที่เขมรใช่ไหม
ครับผม
อ่ากรณีเปิดด่านที่เขมรเนี่ยขอให้พี่น้องประชาชนที่อยู่แนวชายแดนต้องทำใจเลยครับ ผมวิเคราะห์นะครับปิดอีกยาวครับ ปิดอีกยาวจนกว่าประเทศไทยจะมีการเลือกตั้งใหม่ นะครับเลือกตั้งใหม่ได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่ได้รัฐบาลใหม่ และต้องอยู่ในเงื่อนไขที่ กัมพูชาเองต้องแสดงความจริงใจ จัดทหารเป็นพันคนเลย ร่วมกับทหารไทยกวาดทุ่นระเบิดมาให้หมดเก็บให้หมด เขมรคุณต้องเป็นคนดีสักทีสิ มึงแอบเอากับระเบิดมาวางเนี่ย มันผิดกฎสากล ผิดกฎหลักสหประชาชาติเขาห้ามวางทุ่นระเบิดนะครับ แต่ผมว่าฮุนเซนฮุนมาเน็ตมันไม่สำนึกแล้วครับ ถ้าเป็นผมมีอำนาจนะ ผมจะส่งหน่วย sapper ผมเอาระเบิดไปวางรอบไอ้ปราสาทราชวังไอ้ฮุนเซน นะครับ แล้ว ให้ตัวฮุนเซนหรือฮุนมาเน็ต มันเหยียบขาขาดบ้างมันจะรู้สึกว่าเอ้ย ทำอย่างนี้ไม่ดีเว้ย คนอย่างนี้มันไม่เลือดตกยางออกไม่สำนึกแล้วครับ นะครับแต่ว่าด้วยความเป็นสุภาพบุรุษของประเทศไทยของทหารไทยก็ไม่ทำอย่างนี้นะครับ แต่ว่าที่มันทำอย่างเงี้ย มันเอากับระเบิดมาวาง เหมือนกับในเขตไร่ผมเนี่ยมีใครเอากับระเบิดมาวางใครเหยียบขาขาดไปคนผมก็ไม่กล้าเดินแล้วพอไม่กล้าเดินปุ๊บมันรู้มันเป็นคนวางมันก็จะค่อยๆลุกเข้ามานะครับลุกเข้ามา ครั้งแรกก็มากางเต็นท์ก่อนว่าให้ทหารพัก อันที่สองก็เริ่มมุงแฝกมุงหลังคาทำเป็นกระท่อม อันที่สามก็พาเมียมาอยู่ด้วย บอกเป็นเมียทหารอันที่สี่ก็พาลูกมาด้วยสร้างบ้านแล้วขยับไปไอ้เหี้ยเชิงอย่างนี้ไอ้ฮุนเซนมึงกับกูเนี่ยทันกันอายุก็พอๆกันแล้วก็เป็นนักรบรุ่นเก่ามาเหมือนกัน ไอ้เชิงอย่างนี้ถ้าเป็นชาวไร่เขาว่าคนจังไรนะฮะคนจังไร แต้มแก่คนจังไรคบไม่ได้นะครับคบไม่ได้นะครับ ต้องคิดถึงอกเขาอกเราถ้าทหารไทยแอบวางระเบิดเข้าไปในเขตพื้นที่กัมพูชาบ้างล่ะ แต่เรามันไม่ทำไง ประเทศไทยนี่ก็คือสุภาพบุรุษ พอ สนธิสัญญาออตตาวาออกมาว่าห้าม ทำลายกับระเบิดนะประเทศไทยแม่งขนไปทำลายที่หุบสบู่หมดเลย
ครับ
ที่หุบสบู่หัวหินนะโอ้ยเราละเสียดาย กับระเบิด เอ็ม สิบสี่ เรามีกับพลาสติกคล้ายๆของเขมรเนี่ยครับเมื่อก่อนก็ใช้ในสงครามเย็นเนี่ย ประเทศไทยทำลายทิ้งแม่นหมดเลยนะครับ อาก็เคยใช้
ครับผม
เมื่อก่อนก็ใส่เป้เต็มหลังเลยเวลาจะไปตั้งฐานที่ไหนแล้วก็วางกันข้าศึกมาบุกมันเบาเบาเล็กนิดเดียว ดักก็ง่ายเก็บก็ง่ายเบานิดเดียว ประมาณตวดตูดขวดตูดพลาสติกเนี่ยครับสีเขียวๆนะฮะมา แต่ของเรานี่พอ ไอ้สนธิสัญญาออตตาวาประกาศใช้ไทยแม่นทำลายหมดเลยเขมรมันไม่ยอมทำลายนะครับเขมรยังไม่ยอมทำลาย แต่กับระเบิดเนี่ยประเทศมหาอำนาจเขาก็ยังไม่ไม่ยังใช้กันอยู่นะ <laughs> รัสเซียจีนสหรัฐอเมริกาก็ยังใช้อยู่นะครับแต่พวกยุโรปกับพวกฝรั่งนี่เขากลัวนะครับ เวลาทำสงครามมันก็ต้องมีกฎในการทำสงครามกันไม่นั้นนอกแบบนี้มัน ไม่ได้นะครับ
คุณอาครับมีคนบอกว่า
อ่า
ขอเลขจากคุณอาเรวัชบ้างครับ
โอ้ยผม อย่างนี้ครับคือคนที่จะบอก
<laughs>
หวยถูกเนี่ยต้องคนที่มีมีบุญญาบารมี นะครับ ผมเองเนี่ยต้องเรียนท่านเลยว่าตัวเองซื้อยังไม่ถูกเลยแล้วจะไปเผื่อแผ่ให้คนอื่นถูกเนี่ยมันเป็นไปได้ยากเลยครับมันเป็นไปได้ยากเลยเพราะนั้นเนี่ยต้องคนมีบุญญาบารมีนะครับมาเนี่ยนะครับ แต่บุญเก่าเนี่ยมันจะถูกเข้ามามันก็ถูกนะครับวันนี้เราจะรวยไปด้วยอ๋อวันนี้วันหวยออกเลย
ใช่ครับคุณอา
อ๋อถึงว่าคำถามแม่นถามแต่หวยนะครับ <laughs>
<laughs>
ผมก็เวลาตอนนี้ไลฟ์มาหนึ่งแปด
อ่า
หนึ่งแปดเออหนึ่งแปดหนึ่งแปด
หนึ่งแปดงั้นผมตามนั้นเลยนะครับผมคุณอาให้แล้วนะครับผม <laughs> หนึ่งแปดครับผม
<laughs> เวลามันสิบแปดสิบแปดสิบแปดนาทีนะฮะสิบแปดนาทีสิบแปดนาที
อ่า ตรงตรงกับเลขเมืองจีนด้วยเลขเมืองจีนเลขแปด
เลขเมืองจีน
อ่า ครับเลขประเทศเออ
โอ้ยถ้าถ้าเลขหนึ่งแปดนี่นะ
ครับ
เลขหนึ่งแปด แพงไตห่าเลยทะเบียนเลขหนึ่งแปดเนี่ย
อ่าครับคุณอา
สมมติทะเบียนรถเลขหนึ่งแปดเนี่ยนะ คนจีนเขาจะถือว่าเป็นเลขเฮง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 นะครับ
ครับ
แต่พอมาของประเทศไทยหนึ่งบวกแปดก็เป็นเก้าอ่าของคนไทยชอบเก้านะครับ
ครับ ก็ เฮงต่อเหมือนกันนะคุณอา
อ่า <laughs> เออ โอ้ยถ้าหวยออกหนึ่งแปดแล้วเจ้ามือมันจะมายิงเราหรือเปล่านะ <laughs> และไขก็ไม่รู้ช่างคิดนะครับว่าไปจุดธูปบูชาพระเนี่ย พอเสร็จแล้วระเบิดปั้งมาเป็นเลขนะครับคนก็ซื้อหวย <laughs> คนอะไรนะคนจนเล่นหวยคนรวยเล่นหุ้นนะครับ